Hi Hello 你好 สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาทำปลาราดซีอิ๊วหวานใส่ขิงนะคะ ปลาของเราก็เราจะใช้ปลาแบบนี้นะคะ สีดำฝั่งหนึ่งสีขาวฝั่งหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าชื่อปลาอะไรเนาะ เมืองไทยเราไม่รู้ว่าชื่อปลาอะไรนะคะ มันเป็นปลาทะเลนะคะ เราก็จะมาหมักแป้งนะคะ แป้งข้าวโพด แล้วก็จะมีขมิ้นนะคะ ส่วนผสมของเราก็จะมีน้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วดำ1ช้อนโต๊ะ พริกไทยป่นครึ่งช้อนชา อายิโนโมโตะครึ่งช้อนชานะคะ ซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะ รสดีนะคะ1ช้อนชา แล้วก็จะมีขิงซอยนะคะ ขิงซอยก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วกระเทียมสับ อันนี้เป็นแป้งมันสำปะหลังนะคะ แช่น้ำเนาะ แล้วก็จะมีพริกซอยค่ะ นี่เป็นน้ำมันงานะคะ เราจะใช้น้ำมันงานี่ผัดขิงนะคะ เดี๋ยวเรามาหมักปลากันเลยจ้า หมักปลากันเลยจ้า ใส่ผงขมิ้นลงไปเนาะ โรยผงขมิ้นลงไป ทั้งสองด้านเลยนะคะ ส่วนนี้ใครไม่มีผงขมิ้นสามารถใช้ขมิ้นเป็นหัวนะคะ ตำตำตำแล้วมาทาในตัวปลาได้เลยเนาะ มือนี่เราล้างสะอาดแล้วนะคะ ลักษณะนี้ เสร็จแล้วเราก็จะโรยแป้งข้าวโพดนะคะ แป้งข้าวโพดทาไปที่ตัวปลาเลยจ้ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทอดกันเลยจ้า เราจะมาทอดปลากันเลยนะคะ ปลาของเราเนาะที่ ทาขมิ้นกับแป้งไว้เมื่อกี้ ลงไปเลยจ้า นี่นะคะปลาทอดของเราได้ออกมาลักษณะนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาทำจับราดกันเลยค่ะ เราจะเทน้ำมันงาลงไปในกระทะนะคะ นี่ค่ะน้ำมันงา อยู่ในกระทะ เดี๋ยวเรารอให้เขาเดือดแล้วเราค่อยมาผัดขิงกันเลยนะคะ รอแป๊บค่ะ น้ำมันของเราก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ขิงลงไปทอดเลยค่ะ เราจะผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าขิงเขาจะกรอบเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่นะคะเราก็ทอดขิงมาได้กรอบประมาณนี้แล้วเนาะ แบบนี้ถือว่าโอเคแล้วนะคะ ใช้ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานทิ้งไว้กันเลยค่ะ ตักให้เขาสะเด็ดน้ำมันเนาะ เสร็จแล้วเราจะมาน้ำมันนี่ที่เราผัดขิงเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ทอดขิงเมื่อกี้เราไม่ทิ้งนะคะ เราจะมาใส่เครื่องปรุงลงไปผัดต่อเลยค่ะนี่ ใส่กระเทียมลงไปผัดเนาะใส่กระเทียมก่อนนะคะ ใส่รสดีนะคะ ลงไปเลย ตามด้วยนี่เลยจ้ะ น้ำตาลทราย อายิโนโมโตะ คนแป๊บ ซอสหอยนะคะ ซีอิ๊วดำ ซอสปรุงรส เดี๋ยวลงไปให้หมด พริกไทยป่น ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วเราก็จะมาเติมน้ำกันลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ น้ำกะเอาพอดีกับราดตัวปลาของเราให้มันมีจับนิดนึงเนาะ ให้มันมีแบบ น้ำ นิดหน่อยนะคะ ที่ตัวปลา ประมาณ1ถ้วยตวงได้ค่ะน้ำประมาณ1ถ้วยตวงได้ แล้วเราก็จะมาเคี่ยวจนเขาเดือดนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนนะคะ แล้วเรามาชิมรสชาติกันเลยค่ะ อร่อย ลงตัวเลยค่ะ กุด พอดีเป๊ะ เราก็จะมาใส่นี่เลยนะคะ พริก เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยน้ำแป้งมันนะคะนี่ คนก่อนเนาะ นี่ที่เราผสมแช่ทิ้งไว้นาน มันตกตะกอนนะ ใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะก่อนค่ะ เดี๋ยวเราคนดูก่อนนะคะ ว่าเขาน้ำเขาเหนียวได้ที่หรือยัง ยังเลยเนาะ ใส่เพิ่มอีกนะคะ1ช้อนโต๊ะ เราจะเอาน้ำเขาเหนียวเหนียวคล้ายๆน้ำราดหน้านะคะ คล้ายๆกับน้ำราดหน้าเนาะ ยังไม่ค่อยเหนียวค่ะ ใส่เพิ่มอีกนะคะ1ช้อนโต๊ะ พอดีละ นี่เลยค่ะ เขาจะเริ่มเหนียวขึ้นมา เราจะเคี่ยวจน แป้งสุกนะคะแป้งสุก ไปเรื่อยๆก่อน แล้วเราจะมาชิมรสชาติอีกรอบหนึ่งเนาะ ได้แล้วค่ะ ไม่มีรสชาติของแป้งแล้วเนาะ ถือว่าใช้ได้ค่ะ เรามาปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วเรามาตักราดตัวปลากันเลยจ้า เราจะมาตักน้ำซอสราดตัวปลากันเลยนะคะ ราดลงไปให้หมดเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เราจะมาใส่ขิงกันเนาะ เราก็จะมาใส่ขิงโรยลงไป บนตัวปลานะคะ นี่เลยค่ะปลาของเรา ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เป็นไงคะ สีสันน่าทานไหมเอ่ย ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย